อันนี้แล้วอันนี้แล้วเอ้ยดุก ถ่ายทอดสดแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ ทันกันมาไปเลยปอ
เนี่ยมันตึง
เอ้าคนดูไม่มี <laughs> คนดูไม่มีหรือว่าคนดูไม่มา
หมุนมันดูเลยปะ
ฮะ แฮเนี่ยแฮ stream ปุ๊บแฮโอ้โหอย่าอู้อย่างไง สวัสดีครับสวัสดีครับคนดูทั้งร้อยกว่าคนนะฮะ ตอนนี้มา stream สดนะครับ เป็นกำลังเดินทางครับ เพิ่งออกจากเชียงใหม่ประมาณ ร้อยโลเองครับ เหลืออีกประมาณ หกร้อยกว่าโลครับ จะถึงเจ็ดร้อยโล นะครับ
คนเยอะเลย
นะฮะเดี๋ยวดูแป๊บดูแป๊บคนดู ห้าร้อยกว่านะครับ ถึงลำปางอยู่ครับตอนเนี้ยกำลังจะเข้าตัวเมืองลำปางนะครับ กำลังจะเข้าตัวเมืองลำปางนะครับไปสนามเทพนครครับ ที่สมุทรสาครนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะผ่านตัวเมืองของลำปางนะครับแล้วก็ จะตรงไปทางตากนะครับลำปางแล้วก็อะไรวะ ลำปางเอ้ยลำปางแล้วก็ตากเนาะ
เหิน
เออลำปางลำปางเถิน ตากนะครับนครสวรรค์นะครับ
เออกำแพงได้ก่อนไหม
รถรถไม่เอาไปครับ <laughs> เฮ้ยมันเป็นสูตรมันเป็นสูตร เดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปเรื่องรถอ่ะ นะฮะ นอนน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ไม่มีครับร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับตอนนี้ รถไม่ได้ run-in ครับแล้วก็ไม่ได้ คือยังไงอ่ะยังยังไม่พร้อมนะครับแค่เอามาวิ่งเล่นๆนะครับมาขี่เล่นๆนะครับ นะฮะ เบลเบลบอกว่าจะไปอยู่นะแต่ไม่รู้ออกเดินทางหรือยังครับแต่ไม้ทางไม้สกลนครน่าจะใกล้ถึงแล้วครับ
เจ็ด
น่าจะใกล้ถึงแล้ว
เจ็ด เจ็ดกูตอบมวยเลยนะ
เพิ่งกินข้าวเมื่อกี้ครับ นี่นะ <laughs> จะปอบเด้อ กินแล้วครับข้าวเมื่อกี้รถจะไหวไหมพี่น่าจะไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะครับ ต้องรอดูอีกทีครับเมื่อคืนรถเสร็จอยู่ที่ตีสามครับ รถเสร็จตีสามก็ลองไม่ได้ครับเพราะว่าเป็นตอนกลางคืนนะครับเสียงมันดัง เสร็จปุ๊บสตาร์ทเดินเบาได้เอาขึ้นรถเลยครับ นะฮะ ประมาณนี้ครับ รอดูจะถึงลำปางครับผม เอารถคันไหนไปบ้างครับเดี๋ยวค่อยไปติดตามในคลิปกันอีกทีนะครับว่าเอาคันไหนไปนะครับ นะฮะมาแอลเมืองเถินจะเถินไม่น่าน่าจะผ่านนะครับผ่านเพราะว่าผมจะไปทางซุปเปอร์ครับ นะฮะ ไม่ได้หลับได้นอนจริงครับ
นี่ก่อน
ผมเพิ่งนอนรถเสร็จตีสามตีสองตีสามนะครับ แล้วก็ นอนช่วง
กองนะ กองไอ้กองอะไรวะ
กี่โมงอ่ะนวเอ้ย
เออ
นอนตอนตอนตีสี่นะครับ นอนตีสี่ แล้วก็ตื่นตอนเจ็ดโมงนะครับ ตอนแรกไปตื่นตีห้านะ แล้วก็ นาฬิกาไม่ปลุก ปลุกละไม่ตื่น ป๊อปเอาไปไม่ได้ครับ ป๊อปเอกสารผมหาย เอาไปไม่ได้ หลายคนถามมาถึงป๊อปนะครับ เอกสารหาย จริงๆอยากเอาป๊อปไปยกล้อเล่นครับ แต่ว่าเอกสารมันหาย เดี๋ยวต้องไปตามเอกสารอีกทีครับ ผมอยู่สมุทรสาคร มีที่พักให้ไหมครับ สมุทรสาคร ตอนนี้ผมผมไม่รู้เลยครับว่าสมุทรสาครเป็นยังไงนะฮะ โรงแรมอะไรพวกนี้ผมไม่รู้นะครับ เดี๋ยว คนที่อยู่สมุทรสาคร ใครอ่ะ เอออยากให้แนะนำที่พักแบบแบบนี้ครับ แล้วก็ พักที่ไหนเดินทางยังไงที่เที่ยวมีที่ไหนบ้างครับ แน่ถึงสมุทรสาครประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มครับ ประมาณนี้ครับ ต้องนั่งรถประมาณสิบชั่วโมงอ่ะ ผมดูพี่ทุกคลิปนะฮะโอ้ขอบคุณมากครับ ตอนนี้ผมผมนั่งรถอยู่นะครับ แล้วก็ เวลาผมอ่านคอมเมนต์เนี่ยผมเวียนหัวฮะ <laughs>
แล้วใจเย็น
ผมเป็นคนเมารถง่าย ผมอยู่ฝางแวะมาแอลเทิร์นเทนเนอร์ ได้แค่ผ่านครับ แค่ผ่าน
เอาเว็บส้มรันอินเธอเนี่ย
อืม ออโต้ไม่ได้มาครับ
จะลั่นอินเทิร์นไหม
โรงแรมนาราคอเชื่อผม ผมไม่สามารถพักที่แพงๆได้นะครับตอนนี้ <laughs> นะครับ ถ้าใครมีบ้านสวนหรืออะไรเนี่ยนะฮะบอกได้ครับ ผมเอาเต็นท์มา จะไปไปกลางไปกลางนอนกัน นะครับ ถ้าใครมีบ้านบ้านเนี่ย บ้านให้พักเนี่ย นะครับ เพราะว่าโรงแรมอะนอนไม่ได้ครับ เดี๋ยวเงินหมดนะครับ มาจำกัด นอนได้แค่คืนสองสามร้อย ถูกครับที่พี่เบียวเคยพัก อ๋อ ผมไม่มีเงินพักครับ โอนเงินมาให้หน่อยครับ นอนในสนามเลย ตอนแรกคิดว่าจะเป็นแบบนั้นนะ ถ้าเขาให้เข้าไปนะครับ น่าจะนอนในสนามเพราะว่าผมเอาเต็นท์มา ครับ แล้วก็เนี่ยครับ เอารถตู้มาครับ อ้าว มีผ้าปิดจมูกเลยเหรอ มีกี่อันนะ
เนี่ย
ใส่ไง ตอนนี้เหม็นเหม็นรถเหม็นรถ พี่เอาเงินไปกี่ล้านครับ เออ หนึ่งพันครับ โอ้หมื่นยังไม่ถึงเลยชิบหาย คืนนี้ผมถึงเทเทพนครตีสี่โอ้โห ถึงตีสี่จะไหวครับ
จัดไหนไป
เขาไปกันเขาเขาเข้างานกันกี่โมงเนี่ยเทพนครเนี่ย ผมยังไม่เคยไปเลยเนี่ย จริงๆผมเข้างานเที่ยงอะ เทพนครจัดวันไหนครับอ้าวชิบหายละ ไปไปดูเอาเองครับ โอเคครับเดินทางปลอดภัยขอบคุณมากครับผม ไอ้จอดรถที่ไหนครับวิ่งอยู่ครับตอนนี้ติดอยู่ที่แยก แยกจะถึงแยกหลักกิโลอ่ะ
ตอนนี้อยู่อินโดครับ
ตีสี่ก็มาแล้วไอ้
สักแป๊บอยู่มาเล
โอ้ตีสี่เหรอ ผมขี้เกียจตื่นอะ ตีห้าไปสายๆได้ไหมครับไปสายๆได้ไหม คนที่ที่อยู่งานนะครับ เข้างานหกโมงเช้าผมสามารถไปสัก แปดโมงเช้าเก้าโมงได้ไหมฮะทันไหม อยากรู้ว่าทันไหม
คนมันหนักอะ
สำหรับ เออคนมันเยอะเนาะเดี๋ยวหาที่จอดรถยากไม่งั้นก็แน่นอนในสนามแล้วเขาให้นอนอ่ะ เดี๋ยวขอเขาอีกที <coughs> มันแน่สาม channel มันไปหลาย channel อยู่นะครับ ไปกันเยอะอยู่ ช่องใหม่ๆก็ไปเห็นไปกันอยู่ ไม่ทันครับไม่ทันเหรอครับ ทำไมครับป่าเว็บซิ่งอ่ะ ป่าเทพเว็บซิ่งอ่ะ เราเราควรไปกี่โมงครับ มันไม่มีที่จอดรถหรือว่ายังไงครับ ผมยังไม่รู้เลยเนี่ยอยากไปจังแต่ไม่มีรถไม่มีรถขนไม่มีไม่มีรถอะไรวะอ๋อกดผิด เป็นไข้เหรอครับใช่ครับเป็นไข้แดกพยาเอ้ยแดกพาราไปสองเม็ดละ สุดจัดประหลัดบอก เติมเองแปดเก้าโมงคนมาเยอะแล้วครับอ๋อ คือผมสามารถเข้าไปสายได้ไหมล่ะ
โอ้ยเหี้ย
<laughs> ถามไว้ก่อนเผื่อเผื่อ จะอ้วกกันเนี่ย ผมดูเขาแอบคอมเมนต์เยอะเกินเนี่ย ช่องแมกนีเซียมก็ไปครับผมไม่รู้จักครับ ทันครับงานงานปิดเที่ยงคืน
แข่ง
ตกลงเขาเขาเป็นงานแข่งขันใช่ไหมครับผมยังไม่รู้ป้ายเลยเนี่ย ผมกะจะไปแว้นเนี่ย
เลี้ยวไหนมาเลี้ยวนี่มา
เลี้ยวหลักกิโลอ่ะเออนี่เหรอ
ซื้อไปโอวัลตินอะหรือเปล่า
แม่นละไปแปะ
เออ
ตอนนี้ผมอยู่ที่แยกหลักกิโลแล้วครับกำลังจะเลี้ยวขวา นะครับสำหรับคนที่
ป้ายก็มีระเบิดงงเลย
อยู่ลำปาง
แปลงถนนใหม่งง
ถ้าเกินเที่ยงรถยนต์เข้าไม่ได้ใช่ใช่เห็นน้องๆทักมาบอกอยู่ รถอยู่ไหนครับรถอยู่บนหลังคา เข้าได้ ช้าสุดสี่โมงเย็นออกจากงานได้สองทุ่มครับ ออกจากงานได้สองทุ่ม อ๋อเขาให้ออกงานสองทุ่มเหรอ แว้นทั้งวันทั้งคืนครับโอ้โหแจ๋ว แจ๋ว เฮ้ยทำไมไม่มีคนกดไลค์วะ กดไลค์หน่อยครับ พี่เอสเหรอครับไปเปล่าพี่เอสติดธุระครับติดธุระ ไม่ได้ไปครับ พี เอส Moto Thailand ไม่ไปครับ เฮ้ยทำไมไม่มีคนกดไลค์เลยเนี่ย เอารถตู้มาครับ เช้าได้ทุกเวลาอ๋ออะไร กดแล้วครับอ๋อมันไม่ขึ้นว่ะของผมมันศูนย์คนอ่ะ พี่น้ำพี่เบลถึงยังไม่รู้เหมือนกันครับเมื่อวานโทรไปเบลหลับอยู่ แว้นตั้งแต่หกโมงเช้ายันตีสอง ของอีกวันแจ๋ว มันจะโหดไปไหนเนี่ย ผมว่ารถพังก่อนอะ รถแน่จะพังก่อน อาอากาศร้อนไหมครับแถวนู้นอะกี่องศาเนี่ย คนที่อยู่เทพนครเออสมุทรสาครตอนเนี้ย อาอากาศร้อนไหมฮะ เปิดเพลงหน่อยเปิดไม่ได้ครับติดลิขสิทธิ์ อ๋อสามร้อยกว่าไลค์แล้วเหรอขอบคุณครับ อืม เดี๋ยวไปดูในคลิปครับว่ารถคันไหนไปบ้าง ผมยังไม่ได้ทำคลิปครับถ่ายไว้อยู่ ที่งานแล้ว พวกไปรอบหน้าสนามตั้งแต่สามทุ่ม อ๋อเขารอออกกันสามทุ่มเลยเหรอครับรถติดรถแน่ติดนะดูนะคน เขาว่างานงานเยอะ ต้องเข้าไปดูในเพจทุเรียนยาวอ๋อโอเคครับขอบคุณมากครับ ทุเรียนก้านยาวเออ
ต้องวิ่งเส้นไหนวะเนี่ย
ดีดีดี เอาชิบหายคิดว่าเกินมา อ๋อแล้วคิดว่าเขาลอกแกงนี่นะ
ห้องน้ำมันแค่ขี้ไหม
เออ เดี๋ยวตอนนี้นะครับใครที่อยู่ลำปางนะครับผมอยู่ที่ปตท นะครับแถวโตโยต้าชัวร์นะครับ แวะประมาณสิบนาที
ปตทหลักกิโล
ปตทหลักกิโลนะครับ ก่อนถึงสนามเอ่อ พี เอ แอล พี เค ลำปางโอ้ยแบตจะหมด ช้าก่อน ห้าร้อยแล้วอ๋อมันไม่เห็นนะครับหน้าจอผมอะพี่จะยกล้อครับไม่ยกครับ รถผมไม่ได้เติมน้ำมันโชค แต่ฟีโน่มันได้ยกอยู่มันลอยมันลอยเองครับไม่ได้ยกอ่ะมันลอยเอง เอาหน้ากากติดมาด้วยซื้อให้หน่อยครับ ผมไม่รู้ไปซื้อเอ้ยผมไม่รู้ไปซื้อที่ไหนเนี่ย พี่ครับบนรถเขาห้ามไลฟ์สดมันไม่ดีเอากูไม่ได้เป็นคนขับ <laughs> กูไม่ได้ขับรถ โอ้ ใครไปงานสุขใจบ้านป่ายางบ้างไปหู้
ลงครับ
ตัวลง
โอ้ หกหกชักชักห้าใช่ไหมครับฟีโน่โอ้ ไม่ใช่มั้ง
ลูกเชียร์
ซื้อเซเว่นกดไลค์อ๋อ เฮ้ยแฟกเออเดี๋ยวไปเดี๋ยวซื้อหน้ากากเดี๋ยวผมไปซื้อหน้ากากก่อนเหม็นอะไรไม่รู้
กลับมาไปตัว
ซื้อไป ซื้อน้ำซื้อน้ำแข็งมาเถอะ
เออลูกฟื้แฟกซื้อหน้ากากซันนะ พี่พี่ผมไปดันด้วยครับตอนนี้ผมอยู่ใครที่อยู่ลำปางนะครับผมอยู่ที่ปั๊มปตทเอ่อแยกหลักกิโลนะครับเออเดี๋ยวเล่นเกมดีกว่าใครที่อยู่ลำปางอ่ะใครที่อยู่ลำปางแถวนี้นะครับใครมาหาผมเอาไปเลยครับสติกเกอร์หนึ่งแผ่นแผ่นแผ่นเดียวครับ <laughs> ไม่คุ้มมั้งไม่คุ้มอะเดี๋ยวมากันเยอะไม่เอาอะห้าร้อยกว่าคนละพี่น้ำจะหาสาวกลับบ้านไหมครับไม่หากลับครับ
หาข้างทางครับ
หาข้างทางริมทางเอาอ๋อสิวขึ้นเลยเนี่ยโอ้โหสิวขึ้นเต็มเลยไม่ได้นอน
สงสัยเงียน
สิวเงี้ยนเลยอืม
แสบอยู่เว้ย
ใช่ไหมคะชิบหายละคิปเปอร์ตั้งหลังไอ้อะลองเปิดล่ะตั้งหลังนะโคตรแสบอีกลองเปิดแล้วถ้าแสบก็คือจะเป็นละ เอฟ ซี ครับผมอยู่แถวแถวสนามครับเป็นไงบ้างครับแถวสนามแถวแถวสนามอะอากาศเป็นไงบ้างครับร้อนหรือเปล่าดูให้ทีครับกี่องศาหมอกควันมีไหมครับหมอกควันอะแถวสมุทรสาครอะพักผ่อนหน่อยนะครับดูเสียงสิหายไปแล้วเนี่ยผมอยู่เถินแวะมาพักที่เถินก่อนอยากได้สติกเกอร์ผมผมกะเวลาไม่ถูกครับผมแวะเยอะไม่ได้จะให้ผมเยอะจะให้ผมแวะทุกทุกที่ไม่ได้ครับไม่ถึงสนามครับต้องต้องรีบไปก่อนนะขากลับไม่แน่แต่ขาไปเนี่ยมันต้องต้องไปให้ทันนะครับมีหมอกควันครับโอ้โหชิบหายแล้วต้องได้ซื้อหน้ากากนะโอ้แย่แล้วมีหมอกควันแย่มากชอบเสียงหัวเราะขอบคุณครับ
นะ
เอารถอะไรไปเทพนครครับเอารถตู้ไปเอารถตู้ไปเจ้าโบ
บอส
เอาคอมเมนต์หาย
นอกแง้มแง้มสองข้างนี่ครับ
พิมพ์มาหน่อยเออ
แง้มไว้นะ
พี่เบลน่าจะไปอยู่กลางวันร้อนมากโอ้โห
ตั้งหลังข้างนี่มันจะมี
ผมไม่ได้จูนคาบูนะครับไปเยอะแน่ไม่เป็นไรเนาะจูนเผื่อไปหน่อยมันแน่เป็นอย่างเนาะอีกกี่ชั่วโมงถึงบุ๋ม
แปด
อีกแปดชั่วโมงถึงโอ้โหแปดชั่วโมงแต่เจ้าเลยอีกแปดชั่วโมงนะครับ
แต่น่าจะสิบชั่วโมงครับเพราะว่าจะแวะตลอดทาง
อืมน่าจะสิบชั่วโมง
เดี๋ยวเราจะผ่านที่ไหนบ้างดี ตาก นครสวรรค์ อุทัย ชัยนาท
เอ่อฟังไว้
สิงห์บุรี อ่างทอง
ที่จะผ่านนะครับเริ่มใหม่เส้นทางที่จะผ่านนะครับฟังเลยครับ
ตอนนี้เราอยู่ลำปางเราก็จะไปเส้นตาก
ไปตาก
กำแพง อะไรวะกำแพงเพชร
ตากแล้วก็อะไร กำแพงเพชร
นครสวรรค์
นครสวรรค์
ผ่านอุทัย
อุทัย อะไรอีก
ชัยนาท
ชัยนาท
สิงห์บุรี
สิงห์บุรี
อ่างทองอยุธยา
อ่างทองอยุธยา
พาทีสระบุรีเชียงใหม่เออไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นไม่มุก
ช ชละ ชละบุรีแล้วก็อะไรอีก
ไม่เหี้ย ไปเหี้ยสารพีกัน
นะครับเส้นทางเส้นทางที่จะผ่านประมาณนี้
ไปทางอยุธยาปทุม
ปทุม
เออ
ประมาณนี้ครับ ดูแดดหน่อยแดดอะไรไม่มีแดด
มีแต่แดด
เออมีแต่แดดอะมีแต่แดดอะเนี่ยแดดอะ
โนวาแดดเหรอ
ผมอยู่สิงห์บุรี พี่น้ำไปเยี่ยมพี่เอ้ยไปเยี่ยมไปเยี่ยมพี่เบลหรือเปล่า สองพันกิโลไปเยี่ยมเปล่า
เดี๋ยวมาเจอกันดีกว่า
มาเจอกันดีกว่าเดี๋ยวเบลจะมาอยู่ เดี๋ยวค่อยไปคุยกัน ยกล้อเว็บส้มอะไรไม่ได้รันอินเลยเนี่ย <laughs> สตาร์ทตุ๊บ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 แล้วก็ขึ้นรถตู้เลย น่าจะไม่วิ่งครับรถส้มอ่ะน่าจะไปสตาร์ทเล่น รถมันไม่เสร็จสมบูรณ์ครับทำไงดีผมช่วยไม่ได้ครับตอนเนี้ย ลำบากมากโอ้มาเลย โอเคใครอ่ะ
แมนครับ
โอ้โห เอฟ ซี เนี่ย โอ้โห
ดูเนี่ย
เจอเจอน้องเจอน้องชิบหายละของของเอาของให้ก่อน ผมเอาของมาน้อยเนี่ย
ผมผ่านมาพอดีเลย
นะครับจะแจกถุงมือให้นะครับเนี่ยครับอูเล่นอูเล่น <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มีเด็กๆมาเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนะครับของอยู่ไหนไม่รู้ โอ้โหเดี๋ยว ถือหน่อย มาจากไหนเนี่ย
อยู่นี่แหละครับ
แก
ครับ
อยู่แถวนี้กะ
ครับผม
โอ้เจ๋วอ่ะ ยังรู้อยู่ว่าเป็นรถตู้คันนี้ ครับ
ผมถามอยู่ห้องน้ำอยู่หน้าห้องน้ำใช่ไหมมีอยู่คันเดียวไงพี่
อ๋อ
เตรียมมามาพูดตามนี่เลย
คนที่ไหนอ่ะ
คนนครสวรรค์ครับแต่มาทำงานที่นี่
อ๋อนี่ครับนี่นี่นี่เจอละเจอเด็กๆละ โอเคเดี๋ยวพี่คุยต่อ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมครับผมครับ โอเคมาแล้วเจอน้องๆมาทัก โอ้โหบังเอิญมากครับตอนนี้ครับนู่นดูโทรศัพท์อยู่ ฮัลโหลฮัลโหล <laughs> โอเค
ทำไมไวจัง
ผมอยู่เออแมวไวจัดเลยเนี่ย เอาไวจัดเลยครับ
จัดประหลัดบอก
ขอบคุณที่แวะเวียนมาหา
ขอบคุณนะครับที่มาหานะครับ สุดยอดมากผมก็ไม่ได้บอกว่าผมอยู่บนรถอะไรนะครับแต่น้องเขามาเคาะประตูนะครับ สุดสุดจริงๆโอเคเดี๋ยวขอเดินทางก่อนนะครับ เดี๋ยวจะสายครับเดี๋ยวจะสาย ไปกันสี่คนครับผม ตอนนี้อยู่จัง จังหวัดลำปางเจอสาวด้วย
นมไปเละไปเล่น
โอ้โหนมใหญ่ตุดน้อย
ไงวะ
อเมซอนอ่ะ
<coughs> เหมือนรออ่ะเออเหมือนรอแฮรอหรือเปล่า
ใส่มาแว่นรอกันรอป้า
<laughs> ใครว่าห้ามรอห้ามรอมากอ่ะ
เหมือนหล่อเออฮันตึงบ่เถียงอีกอะ
เออไม่เถียงเลยอ่ะเหมือนรอมันไม่เถียงเลยอ่ะ เดี๋ยวไปครับแม่แม่โม่โอ้คนละเส้นคนละเส้นทาง
ไปต่าง
แวะจังหวัดกำแพงเพชรที่จะแวะน่าจะเป็นนครสวรรค์ด้วยครับ เฮ้ยตกลงสาดน้ำมันอยู่อ่ะ
อืม
บอลบอล
อืม
นี่อะไรนี่นะ
ๆโอ้
โฮชิตโฮชิต ไหนเดี๋ยวเจอเจอสาวเจอสาว
ซับขาหลอกแค่
ซับขาลอกอ่ะ
โอ้สับขาหลอกอีกไม่เห็น
แต่ก็ยัง
หัวเราะเหมือนเมาไม่เมา ผ่านอุบลไหมครับคนละเส้นทางเลยครับตอนนี้ อ่ายาวเลยคอมเมนต์
จะให้ไปเฮ็ดอิหยัง
จะคือไปเฮ็ดอีหยัง
โอเคครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมขอพักก่อนนะครับแบตจะหมดนะครับโอเคครับเดี๋ยวขอเดินทางกันต่อครับจะ อ่า stream เป็นระยะระยะนะครับผ่านจังหวัดที่สำคัญนะฮะ เดี๋ยวถ้าจอดที่ไหนก็จะพยายาม stream นะครับเดี๋ยวว่ากันใหม่อีกที นะครับขอบคุณมากนะครับที่เป็นกำลังใจให้ตลอดนะครับ โอเคครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวตรงเนาะ
เออ
ปิดตรงไหน